ตีสามตรง คุณจะทำยังไงถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นถึงสามครั้ง จากวัดที่ไม่มีพระอยู่มาเกือบสามสิบปี บางคนบอกเป็นเสียงลม บางคนบอกเป็นเสียงหลอนจากวิญญาณที่ยังรอการส่งคืน แต่กับหมวดอานนท์ นี่คือคำสั่งราชการที่ไม่มีใครอยากรับ หลังจากได้รับแฟ้มคดีแปลกๆ มาในคืนแรก หมวดอานนท์ก็เริ่มสืบอย่างเงียบๆ เขาพบว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก มีชาวบ้านถึงสี่ราย แจ้งเรื่องเสียงกระดิ่งในรอบเดือนเดียวกัน และทั้งหมด บอกเวลาเหมือนกันทุกคนคือ ตีสามตรง หมวดอานนท์ วัดร้างกล้องจับพระแล้วเด็กหญิงในกล้องคือใคร เขาเริ่มจากการไปยังวัดโพร้างตอนกลางวัน ซากวัดทรุดโทรมมาก หลังคาไม่มีแล้ว ผนังแตกร้าว แต่แปลกที่สุดคือ มีกระดาษสังฆทานใหม่วางอยู่บนแท่นพระพุทธรูป มันไม่ได้เก่า ไม่ได้มีฝุ่น เหมือนมันเพิ่งมีคนเอามาวางเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง คืนนั้นเขาตัดสินใจกลับมาพร้อมดาบชาติ ลูกน้องที่สนิทที่สุด พวกเขานั่งซุ่มรอกันในรถกระบะจอดนิ่งอยู่ท้ายวัด ไฟดับเงียบ นาฬิกาตีสองห้าสิบหก ลมเริ่มพัดทั้งที่ก่อนหน้านี้เงียบสนิท ตีสามตรง กระดิ่งดังขึ้น เสียงชัดและเย็นเหมือนมาจากข้างหู ดาบชาติพูดว่า ผู้กองครับ ผมเห็นเงาคนบนหอระฆัง หมวดอานนท์เปิดไฟฉาย เงาร่างหนึ่ง ยืนตรงระเบียงของศาลา เสื้อจีวรเก่า หัวล้านยืนนิ่งไม่ขยับ สักพักเงานั้นชี้มาทางพวกเขา ไม่พูด ไม่ขยับปาก แต่กลับมีเสียงดังขึ้นในหูว่า ของ ยังไม่ถูกส่งคืน ทั้งสองเดินเข้าไปตรงหอระฆัง เจอเศษไม้ถล่มเป็นกอง ใต้ซากไม้ตรงมุมสุด มีกล่องไม้สักหนึ่งใบ กล่องนั้น เย็นเหมือนน้ำแข็งทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น เมื่อเปิดภายในกล่องดู กลับพบว่าภายในคือกระดูกของเด็กเล็ก กับตลับแป้งสีเลือดหมูที่ยังมีกลิ่นหอมจางๆ ดาบชาติเลยพูดกับหมวดอานนท์ว่า นี่มันไม่ใช่แค่คดีเก่าแล้วครับผู้กอง หมวดอานนท์นิ่ง สายตาเขาไปหยุดที่ผนังหอระฆัง ที่มีรอยลายมือเล็กๆเต็มไปหมดเหมือนเด็กหลายคนพยายามขูดออกมาจากด้านใน เมื่อกลับมาที่โรงพัก เขาเปิดแฟ้มคดีไฟไหม้วัดในปี สองห้าสามเจ็ด มีชื่อพระรูปหนึ่งถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำเด็กหาย แต่ไม่มีหลักฐาน ในแฟ้มมีภาพถ่ายเก่าๆ พระรูปนั้น มีหน้าในภาพ เหมือนหน้าเขาเอง แต่ในเวอร์ชั่นหนุ่มกว่านี้อีก สามสิบ ปี เสียงหมวดอานนท์คิดในใจว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ว่า คืนนั้นเขาไม่ได้กลับบ้าน ไม่กลับไปโรงพัก มีคนเห็นเขาเดินกลับไปในวัดร้างคนเดียว ตอนเช้าเจ้าหน้าที่มาพบเพียงห้องว่างๆ ประตูเปิดพัดลมไว้ และกระดาษโน้ตหนึ่งใบวางไว้บนโต๊ะ ของมันส่งคืนแล้วผมไปได้แล้วเหมือนกัน นับตั้งแต่คืนนั้น เสียงกระดิ่งไม่ดังอีกเลย แต่หมวดอานนท์ก็ไม่เคยกลับมาที่โรงพักอีกเช่นกัน บางครั้งกรรมที่เราหนีอาจไม่ใช่ของเราเลยตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเราคือใครบางคนที่กลับมาเกิดใหม่เพื่อส่งคืนบางอย่าง เสียงกระดิ่งนั้นอาจไม่ได้ดังเตือนใคร แต่ดังเพื่อให้เราฟัง เท่านั้นเอง ขอบคุณครับ